7734 เวรกรรมกระทำผี พิศมัย พิศมัย หญิงม่ายหน้าตาสดใส ถ้าหากมองจากทั่วไปแค่เพียงภายนอก คงไม่มีใครรู้ได้เลยว่า อายุอานามของเธอมากเกินกว่า 40 ปีไปแล้ว เธอยังคงดูสาวและสดใส กว่านั้น พิศมัยเป็นคนรักสวยรักงาม โดยเฉพาะกับหน้าตาและร่างกาย เธอเลือกเครื่องประทินโฉมทุกชนิดมาใช้ต่อสู้กับกาลเวลา ถึงแม้ผู้ชายที่ดีที่สุดสำหรับเธอจะจากไปนานกว่า 10 ปี พิศมัยก็ยังคงเลือกที่จะอยู่คนเดียวในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา อยู่คนเดียวกับเงินเก็บก้อนโตที่สามีทิ้งไว้ ก่อนที่เขาจะจากไป พิศมัยยังคงจำได้ดีกับวันที่โหดร้าย วันที่อุบัติเหตุรถคว่ำพรากสามีไปจากเธอ มันบังเอิญตรงกับวันเกิดครบรอบปีที่ 32 ของเธอพอดี หรือพระเจ้าจะจงใจเพื่อความสะดวกในการจดจำ ช่วงแรกที่สามีของเธอตาย เธอจับต้นชนปลายอะไรไม่ถูก เธอไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะต้องดำเนินชีวิตอย่างไรต่อไป เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา หน้าที่การตัดสินใจต่างๆ เป็นเรื่องของสามี พิศมัยมีหน้าที่แค่เพียงดูแลความเรียบร้อยภายในบ้าน ทำกับข้าวเตรียมไว้ให้สามี เมื่อเขากลับมาจากที่ทำงาน เพื่อนฝูงที่เคยคบค้าก็ทยอยหายไป ตั้งแต่เธอออกเรือน 12 ปีที่ผ่านมาในการอยู่ร่วมกับผู้ชายที่เธอรัก พิศมัยค่อยๆจางหายไปในเงาของเขา เธอไม่ต้องตัดสินใจในเรื่องใดๆที่เกิดขึ้นโดยรอบตัวของเธอเลย กลายเป็นว่าตัวของเธอเองที่ลืมกระบวนการคิดแบบนี้ และเมื่อถึงเวลาที่พิศมัยต้องเผชิญหน้ากับปัญหาเพียงลำพัง โดยปราศจากความคิดของชายอันเป็นที่รัก เธอไม่กล้าที่จะตัดสินใจว่าจะตามสามีไป หรือมีชีวิตอยู่ต่อไปเสียด้วยซ้ำ งานศพของผู้ชายที่เธอรัก ถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย โดยมีเพื่อนฝูงของเขาขันอาสาเป็นเจ้าภาพดูแล แขกที่มาในงานก็มีแต่คนรู้จักหรือไม่ก็เพื่อนฝูงของฝ่ายสามีเธอเท่านั้น แขกหรือคนรู้จักฝ่ายเธอ ไม่มีเลย ช่วงเวลา1 ปีหลังจากการจากไปของสามี พิศมัยจมอยู่กับการอยู่คนเดียวบ่อยครั้ง เธอแอบร้องไห้ออกมาเพียงเพราะว่าเธอเหงา พิศมัยแอบคิดไปว่าความเหงาที่เธอมีก็สามารถกัดกินชีวิตของคน ให้มันหมดไปได้เหมือนกัน จะมีก็แต่หนังสือศาสนาที่บอกในเรื่องของผลบุญผลกรรม โลกนี้และโลกหน้า สวรรค์และนรก ที่ถูกเขียนขึ้นโดยเกจิอาจารย์ต่างๆที่อ้างว่าเดินทางผ่านมาแล้วทั้งสวงสวรรค์และนรกภูมิ พอที่จะช่วยเธอได้บ้าง แต่มันก็เป็นเพียงเพื่อนแก้เหงาเท่านั้น พิศมัยเชื่อทุกอย่างตามที่หนังสือเขียนบอกไว้ เชื่อและหวังในเรื่องของโลกหน้า ชีวิตหลังความตายที่สุขสบาย และอ้าแขนรับกับทุกคนที่สั่งสมผลบุญ เธอเชื่ออย่างนั้น เพียงเพราะโลกของเธอตอนนี้เธอรู้สึกว่ามันทรมานเหลือเกิน เธอเริ่มสะสมผลบุญตามคำบอกเล่าในหนังสือที่เธออ่านเพื่อโลกหน้าของเธอเอง ทุกครั้งที่มีโอกาส พิศมัยเลือกที่จะทำบุญ เวลาผ่านไปทุกวัน พิศมัยจมอยู่กับเงาของตัวเอง ความเหงา หนังสือศาสนา และการสั่งสมผลบุญเล็กๆน้อยๆ เท่าที่จะมีโอกาส ห้วงเวลาแห่งชีวิต มันดำเนินไปแบบนั้น จนกระทั่ง สุชาดา เพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเรียนของพิศมัย ที่แยกย้ายกันไปเมื่อสำเร็จการศึกษา หอบลูกชายหนีออกมาจากสามีที่ขี้เหล้า เข้ามาอยู่ในละแวกเดียวกัน สุชาดารู้และเคยได้ข่าวมาว่า พิศมัยแต่งงานและได้ย้ายมาอยู่ในละแวกเดียวกันนี้ สุชาดาจึงถือโอกาสนี้แวะมาเยี่ยม พิศมัยเพื่อนเก่าของเธอ พิศมัยเองก็ดีใจที่ได้พบเพื่อนเก่าคนนี้อีกครั้ง เธอไม่จำเป็น ต้องจมอยู่กับความเหงาโดยลำพังอีกต่อไปแล้ว เวลานี้เธอมีสุชาดาเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่ง สุชาดายังคงไปมาหาสู่กับพิศมัยอยู่เสมอ และในวันที่สุชาดาเดือดร้อน เธอเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ ด้านการเงินจากพิศมัย เพื่อนำไปใช้เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลของลูกชายของเธอ ด้วยความรักที่มีต่อเพื่อน เพื่อซื้อเวลาสำหรับเพื่อนแก้เหงา เพื่อส่วนของผลบุญที่สะสมสำหรับโลกหน้า และมัน ก็ไม่ใช่จำนวนมากมายที่จะทำให้เธอเดือดร้อนอะไรมาก พิศมัยเต็มใจให้ โดยไม่ต้องรับสิ่งตอบแทน หลังจากข่าวนั้น ลูกของสุชาดา ก็ป่วยบ่อยๆขึ้น ความวุ่นวายในชีวิต และร่างกายที่ออดๆแอดๆของลูกชายสุชาดา มีเข้ามาบ่อยครั้งมากขึ้น มันทำให้พิศมัยเริ่มเบื่อหน่ายกับการเป็นผู้ให้ นานครั้งเข้าสุชาดา เปลี่ยนจากการขอความช่วยเหลือแบบขอไปที เป็นการหยิบยืม และจบลงที่การกู้ พิศมัยพอใจบ้างในส่วนนี้ นอกจากจะได้เงินคืนมาในการช่วยเหลือเพื่อน เธอยังมีส่วนได้เสียจากผลต่างของการช่วยเหลือรูปแบบนี้ด้วย เมื่อไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลในการเอาเงินจากเพื่อน ลูกชายของสุชาดาก็แข็งแรงขึ้นมาอย่างน่าประหลาดใจ ตั้งแต่นั้น ลูกชายขี้โรคของสุชาดา ไม่เคยที่จะป่วยอีกเลย กิจกรรมทางการเงินระหว่างสุชาดากับพิศมัยดำเนินไปได้ด้วยดี สุชาดามีเงินใช้ตามที่เธอต้องการ ในขณะที่พิศมัยมีโอกาสได้คุยกับเพื่อน อย่างน้อยก็ในวันที่สุชาดามาส่งดอกหรือมาขอกู้ใหม่ สุชาดาเริ่มพาคนมามากหน้าหลายตา มาหาทำความรู้จักกับพิศมัย และตัวพิศมัยเองก็พอใจเช่นนั้น พิศมัยไม่ชอบที่จะต้องอยู่คนเดียว เธออยากพบปะผู้คน อยากรู้จักสังคม แม้ในการสังคมครั้งนี้จะต้องจบลงที่สัญญาเงินกู้ก็ตาม แต่มันก็เป็นผลพลอยได้ที่เธอสมควรได้รับ จากดอกเบี้ย2% สำหรับเพื่อนสนิทที่ชื่อสุชาดา กลายไปเป็นดอกเบี้ย20%สำหรับคนทั่วไป ช่วงเวลาไม่นาน สุชาดาทำให้ตัวเลขในบัญชีเงินฝากของพิศมัยขยับขึ้นอย่างรวดเร็วยิ่งกว่าสมัยที่สามีของเธอ รับเหมางานก่อสร้างเสียด้วยซ้ำ และในส่วนกิจกรรมการสร้างโลกหน้าของพิศมัย ก็ยังดำเนินไปเหมือนเดิม โดยตัวเลขในบัญชีที่มีงอกเงยขึ้นมาทุกวัน มันทำให้พิศมัยกล้าพอที่จะสร้างโลกหน้า ด้วยการทำบุญที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น บ่อยครั้งที่เธอรับเป็นเจ้าภาพในการจัดสร้างและทำนุบำรุงกุฏิ วิหาร หอระฆัง ของวัดในชุมชน เธอมีความสุขในการได้ทำบุญ กับความหวังเพื่อที่จะได้รับชีวิตที่ดีในโลกหน้า แต่ที่เธอสุขยิ่งกว่านั้น ตอนนี้คือเธอได้พบปะกับผู้คน และผู้คนก็ยอมรับในตัวเธอ จากพิศมัย ผู้หญิงที่มีลมหายใจ อยู่ใต้เงาของสามี โลกภายนอกไม่มีใครรับรู้ได้เลย ว่าเธอคนนี้มีตัวตน กลายมาเป็นคุณพิศมัย ผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่ชุมชน และเป็นแม่พระผู้ใจบุญเสมอสำหรับทุกคน โดยเฉพาะคนที่เดือดร้อนเรื่องเงิน และเป็นอีพิษสำหรับลูกค้าทั่วไป ที่กู้เงินไปแล้ว ไม่สามารถส่งดอกให้เธอได้ตามสัญญา ทั้งที่เธอไม่ได้ไปเคี่ยวเข็นอะไร นอกจากไม่ให้กู้เงินใหม่ และปล่อยให้มันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายที่ระบุไว้ในสัญญา รวมไปถึงสุชาดาเพื่อนสนิทของเธอเอง แม้การกู้เงินระหว่างสุชาดากับพิศมัย ไม่ได้มีข้อแม้ของสัญญาอะไรมาผูกมัดไว้ก็ตาม หลังสุด พิศมัยมีปัญหากับสุชาดา ก็เรื่องเงินเงินทองทอง ทั้งที่กิจกรรมการเงิน ระหว่างพิศมัยกับสุชาดา จะจบลงที่สัญญากู้เงิน ด้วยปากเปล่า5%แต่สุชาดากลับปล่อยให้มันเลยเถิดไป จนทบต้นทบดอก จนกระทั่งเกินปัญญาที่ตัวของสุชาดาเอง จะหามาชดใช้ให้ได้ เธอจึงชดใช้ทั้งหมดให้พิศมัยด้วยคำสบถด่าและสาปแช่ง อย่างที่พิศมัยคิดไม่ถึงว่าจะได้ยินจากปากเพื่อนรักของเธอคนนี้ จากนั้น สุชาดาก็หายไปจากชีวิตของพิศมัย พิศมัยไม่ได้ยี่หระอะไรมากนัก ตอนนี้พิศมัยมีเพื่อนใหม่มากมายเกินกว่าที่เธอจะเหงาแล้ว และกับเงินที่สุชาดาเชิดมันไป ถ้าเทียบกันกับจำนวนเงินและโอกาสที่สุชาดาชักนำเข้ามาให้นั้น มันก็น้อยเหลือเกิน น้อยเกินกว่าที่จะเสียเวลาคิดถึงมัน ถึงแม้ว่าสุชาดาจะหายไปจากชีวิตของพิศมัยแล้ว กิจกรรมการเงินของพิศมัยก็ยังคงเดินหน้าต่อไป พิศมัยยังกล้าพอที่จะเลือกสิ่งที่ตัวเองต้องการทุกอย่างเข้ามาในชีวิต ความสามารถในการตัดสินใจที่หายไปนานของเธอ ตอนนี้เธอได้นำมันกลับคืนมาแล้ว และเธอก็ยังคงเป็นคนสำคัญในกิจกรรมบุญของวัดไม่เคยขาด โดยอาศัยหลวงพ่อฉายเป็นที่ปรึกษา 10 กว่าปีของการจากไปของสามีกับกิจกรรมด้านการเงินที่เธอดำเนินมาโดยตลอด มันทำให้เธอมีความสุข มากกว่าการได้อยู่ร่วมกับชายที่เธอรักเสียอีก จนบางที พิศมัยแอบคิดว่าน่าจะดีกว่านี้ถ้าสามีของเธอได้ตายเร็วขึ้น ด้านการเงิน พิศมัยมีผู้ช่วยเข้ามาจัดการให้ พิศมัยเลือกจ้างสาวน้อยที่เพิ่งเรียนจบทางด้านการเงินมาช่วยดูแล และอยู่เป็นเพื่อนเธอ ด้วยความที่เธอว่านอนสอนง่ายและใส่ซื่อของสาวน้อยคนนี้ด้วย ประกอบกับตัวเธอเองก็ไม่มีลูกหลาน เธอรักและไว้ใจให้สาวน้อยคนนี้ พิศมัยสอนและปล่อยให้สาวน้อยคนนี้เรียนรู้ทุกอย่างจากเธอ แม้กระทั่งที่อยู่ของกุญแจตู้เซฟเก็บเงิน กุญแจบ้าน และกุญแจห้องนอน โดยที่ตัวพิศมัยเองก็คงไม่คิดหรอกว่า สาวน้อยใส่ซื่อที่เธอหลงรักคนนี้ จะช่วยให้เธอได้ไปที่โลกหน้า ที่เธอแอบสร้างไว้เร็วขึ้น เพียงเพราะสาวน้อยคนนี้เป็นคนรักของชาติ ชาติเข้ามาหาพิศมัยในรูปแบบของลูกค้าทั่วไป แต่พิศมัยรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตา ชายหนุ่มหน้าตาดีร่างใหญ่คนนี้อย่างแปลกประหลาด รอยยิ้มแบบที่ชายหนุ่มคนนี้ยิ้มให้ในแรกทัก เหมือนเธอจะเคยเห็นที่ไหนมาก่อน เพียงแต่ยังนึกไม่ออกเท่านั้น หลังจากการพูดคุย มันก็ทำให้พิศมัยนึกออกว่า ยิ้มแบบนี้เธอเคยเห็นที่ไหน มันเป็นรอยยิ้มของสุชาดา เพื่อนรักของเธอคนนั้นนั่นเอง พิศมัยพบว่าชายหนุ่มที่บึกบึนคนนี้ ก็คือลูกชายที่อ่อนแอเหลือขอของเพื่อนสนิทที่ชื่อสุชาดา ทุกอย่างจบลงที่สัญญากู้กับเงินก้อนใหญ่ด้วยอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าปกติ ชาติพอใจมากกับเงินก้อนนี้ เขาจะนำมันไปรักษาแม่ที่นอนป่วยอยู่ที่บ้าน ชาติบอกกับพิศมัยอย่างนั้น พิศมัยนัดชาติให้มารับเงินตามสัญญาในตอนหัวค่ำของอีกวัน และเอ่ยปากขอไปเยี่ยมสุชาดาแม่ของเขาด้วย ชาติตอบรับโดยดี พิศมัยตั้งใจที่จะไปเยี่ยมเพื่อนรักของเธอ นอกจากเงินที่เธอเคยเตรียมไว้ให้ชาติ และยังมีคุกกี้ช็อกโกแลตกล่องใหญ่ ของโปรดสุชาดาไปเป็นของฝากด้วย ปกติในเวลาแบบนี้ ผู้ดูแลการเงินของพิศมัยจะกลับไปแล้ว แต่วันนี้ เธอขออยู่ต่อเพื่อจะไปเยี่ยมสุชาดาเป็นเพื่อนพิศมัย นั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ที่ทำให้พิศมัยรักในตัวสาวน้อยคนนี้ ทุกครั้งที่เธอจะออกไปไหน สาวน้อยของเธอจะกระตือรือร้นและอยากไปด้วยเสมอ ชาติ มาตามเวลา ที่พิศมัยนัดเอาไว้ พิศมัยแอบมองเห็น ชาติส่งยิ้มให้ผู้ดูแลการเงินของเธอ มือของชาติแทนที่จะยกไหว้เหมือนที่เคยเจอกันครั้งแรกก็ไม่มี มือของเขาข้างหนึ่งจมลงไปในกระเป๋าที่เขาสะพายมา แต่พิศมัยไม่ได้คิดอะไรมากนัก เธอตื่นเต้นอยู่กับการที่จะได้เจอสุชาดา ยังไม่ทันที่พิศมัยจะได้ทักทาย ลูกชายของเพื่อนเก่า ที่กำลังจะกลายเป็นลูกค้าเต็มตัว เมื่อเขาเซ็นชื่อลงในสัญญา และรับเงินชาติ ก็เริ่มเข้าประชิดตัวพิศมัยไวเกินกะ ที่พิศมัยจะตั้งตัวทัน และ สวด พิศมัยรู้สึกเสียววูบ ที่ช่องท้อง และเมื่อเธอเรียกสติให้ก้มลงไปดู เธอก็พบว่า มือที่อยู่ในกระเป๋าของชาติโผล่มาให้เห็นแล้ว มันมาพร้อมมีดด้ามยาวที่ตอนนี้แทงผ่านทะลุช่องท้องของเธอ พิศมัยรู้เพียงว่าตอนนี้เธอกำลังจะตาย ตายด้วยน้ำมือของคนที่เธอ เคยช่วยชีวิต ภาพสุดท้ายที่พิศมัยเห็นเป็นรอยยิ้มที่คุ้นเคยอยู่บนหน้าของคนสองคน ชาติกับสาวน้อยใสซื่อ ผู้ดูแลการเงินของเธอ ก่อนที่สติในห้วงสุดท้าย จะขาดหายไป พิศมัยพบว่าเธออยู่กลางวงล้อมของเหล่าผู้คนที่งดงาม ทั่วทั้งเต็มไปด้วยเพชรนิลจินดาหลากหลายสีสัน ดอกไม้หลายสีถูกปูเป็นพื้นกับแสงสว่าง ที่ร่มเย็นสาดส่องเข้ามาตลอดเวลา และยังมีวิมานที่ปรากฏด้านหน้าของเธอ มันงามเกินกว่าสิ่งใด แล้วผู้คนรอบตัวนั้นยิ้มทักทายเธอ สวรรค์ยินดีต้อนรับครับ คุณพิศมัย เธอมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก เป็นความสุขที่ยาวนานเหลือเกิน ตามที่จิตห้วงสุดท้ายต้องการ ตามที่คุณสร้างขึ้นมาเอง เสียงของใครคนหนึ่ง ดังแหวกเข้ามาในความสุขครั้งนี้ เธอกลับมาเป็นพิศมัยคนเดิม สร้อยสังวาล เครื่องประดับต่างๆ อันตรธานหายไป กลายเป็นว่าเธอ กำลังยืนมองภาพของ ชายหญิงคู่หนึ่ง กำลังค้นทุกจุดในบ้านของเธออย่างสนุกสนาน กับภาพที่ทำให้เธอช็อก เกินกว่าจะอธิบายได้ ร่างของหญิง อายุกว่า 40 นอนจมกองเลือด มีดามยาว ยังปักคาอยู่ที่บริเวณช่องท้อง กับอีกหนึ่งบาดแผลลึก ขวางพาดบริเวณลำคอ มันเป็นร่างของตัวเธอเอง แต่สร้อยคอทองคำและกำไลรวมไปถึงแหวนเพชร ที่เธอเคยเห็นเป็นประจำบนร่างนี้ ไม่มีให้เห็นอีกแล้ว ผมคือ 1316 กำลังมาพาคุณกลับ 6985-0511-13 พิศมัยเลิศรัตนา ถูกส่งมาเมื่อวันเสาร์ที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2513 ใช้เวลาชดใช้กรรม 47 ปี คุณภาพบวก 75.369 คุณภาพลบ 61.987 นับว่าไม่เลวเลยทีเดียว เสียงของใครคนหนึ่ง ที่ช่วยฉุดพิศมัย ให้ละความสนใจจากภาพที่เธอมองเห็นทางด้านหน้า มันเป็นเสียงที่อบอุ่น มาจากชายที่ดูท่าทีเป็นมิตร กับชุดสีดำที่เรียบแล่ทั้งชุด เกิดอะไรขึ้นกับฉัน พิศมัยหันไปถามชายชุดดำ ที่เธอคิดว่าเขา น่าที่จะให้ความกระจ่างกับเธอได้ ก็อย่างที่คุณเห็น ทั้งหมด เป็นส่วนของกรรมที่กำหนดไว้ในตัวคุณ แต่ไม่ต้องกังวล ผมจะพาคุณไปสถานที่ใหม่สำหรับคุณ ชายในชุดสีดำ บอกกับพิศมัยพลางส่งยิ้มให้ ฉันตายแล้วใช่ไหม พิศมัยถามความเห็น ชายชุดดำยิ้มให้ และชี้นิ้วบุ้ยใบ้ ให้พิศมัยหันกลับไปมองภาพ น่ากลัวที่อยู่ตรงหน้า ภาพศพของเธอเอง ฉันกำลังจะได้ไปอยู่ในโลกใหม่อย่างที่ฉันคิดไว้ไหม พิศมัยยังคงถามชายชุดดำ เราเรียกที่นั่นว่าสำนักงานเลขที่ 7734 สำหรับคุณอาจเรียกไม่เหมือนกัน แล้วที่นั่นจะกำหนดที่แห่งใหม่ให้กับคุณ ชายชุดดำตอบ พิศมัยยอมรับในความตายแต่โดยดี เธอไม่กลัวการไปสถานที่แห่งใหม่เลยสักนิดเดียว เธอรู้ตัวอยู่แล้วว่าเธอจะได้ไปที่ไหน เธอเรียนรู้มาจากหนังสือศาสนามาบ้างแล้ว ว่าคนที่ตายแล้วจะไปที่ไหน และเท่าที่ผ่านมา เธอมันสร้างบุญกุศลอย่างต่อเนื่อง ก็เพื่อผลประโยชน์ตรงนี้แหละ พิศมัยรู้ดีว่าที่ไหนจะอ้าแขนรับเธอ เพราะเธอเตรียมการนี้ไว้แล้ว อย่างน้อย ภาพสถานที่ใหม่ที่รอเธออยู่ปรากฏขึ้นมาให้เธอเห็นแล้ว พิศมัยเดินตามชายในชุดสีดำไปอย่างเงียบเชียบ ทิ้งทั้งหมดไว้เพียงเบื้องหลัง เสียงสุดท้ายที่เธอได้ยิน ทีนี้ก็มีเงินซื้อยาอื้อเลย แบ่งให้แม่ไว้เล่นไพ่ด้วยดีกว่า จะได้เลิกบ่นบ้าๆสักที โหดเหมือนกันนะเราอ่ะ พี่ยังคิดไม่ถึงเลยนะว่าแจ๋วจะโหดขนาดนี้เนี่ย โถพี่ ก็คนเขาก็ว่ากันว่าคนแก่น่ะหนังเหนียวตายยาก แจ๋วก็เลยต้องปาดคอ แถมเพื่อความชัวร์ไง มันเป็นเสียงของสาวน้อยใส่ซื่อที่ดูแลการเงินของเธอกับชาติ ชายหนุ่มที่เป็นลูกชายของเพื่อนรักของเธอ สุชาดา